ไม่รอดสำหรับการถูกจับแล้วนะฮะ แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ถูกตำรวจปคบ ขออภัยฮะบุกจับคาบ้านพัก
ค่ะ
ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะครับไปดูนาทีบุกจับกันครับ นี่ก็เป็นนาทีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เข้าจับกุมตัว แม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์สามีจากคดีขายทองเฉานะครับก่อนที่จะควบคุมตัวไปทำการสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรา ย้อนไทม์ไลน์สั้นๆหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะสรุปทั้งหมดนะจนมาถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม
คนวันนี้เราเอาจี้ไอ้ไข่เนี่ย แล้วดอกไม้ทองที่มีใบ certificate เนี่ย มาขายที่ร้านทอง มาดูซิว่าจะขายได้ไหมนะคะ ถ้าขายได้ร้านทองจะให้กี่บาท นะคะ มาดูกัน พี่คะช่วยตรวจทองให้หน่อยหนูอยากขายอะค่ะ
โอเคค่ะอันนี้นะคะ
ใช
ดอกไม้
่
ค่ะ อืซื้อมาจากไหนคะ
จากคนดังใน TikTok เลยค่ะ
อืม อันนี้จะรับซื้อไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าไม่มียี่ห้อและเปอร์เซ็นต์ทองบอกไว้ค่ะทางร้านจะไม่สามารถ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือต้นเรื่องเลย ผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งโพสต์คลิปซื้อดอกกุหลาบทองคำและจี้ไอ้ไข่ทอง นะฮะไอ้ไข่ทองคำมานะครับมาจากร้านขายทองออนไลน์ชื่อดังหวังจะ นำมาขายแต่เมื่อไปถึงร้านทองปรากฏว่าทางร้านทองไม่รับซื้อเนื่องจากว่าทองไม่มียี่ห้อไม่ได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใบรับรองก่อนที่ผู้เสียหายหลายรายจะออกมาแฉต่อๆกันนะครับคุณผู้ชมจากนั้นไม่นาน นางสาวกรกนก นะฮะแล้วก็คุณการพลซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะฮะก็คือแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ก็ออกมาเปิดตัวยอมรับว่าเป็นเจ้าของทองนี่แหละครับพร้อมยอมรับผิดแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ทองปลอมและถ้าจะเอาทองมาคืน ก็ต้องเอาของแถมมาด้วยถึงจะได้เงินครบตามที่ซื้อไป
อืม
ซื้ออะไรไป ขายกลับมาก็ต้องขาย สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชุดกลับมาแต่ผลปรากฏว่าบางรายก็ไม่ได้ราคาเต็มจำนวนก่อนพากันปาทองใส่หน้าร้านทองฮะก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีการไปแจ้งความข้อหาฉ้อโกงประชาชนด้วย ขณะเดียวกันก็มีการเรียกร้องตรวจสอบเส้นทางการเงิน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นสรรพากรปปงรวมไปถึงตำรวจปคบได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ
จริงๆ ช่วงเช้าที่ผ่านมาถ้าเกิดเกาะติดข่าวกันนะคุณผู้ชม ก็บอกว่าตอนเช้า6โมงเช้าเนี่ยเห็นว่าทนายของแม่ตั๊กป๋าเบียร์ไปที่บ้านหรือเปล่า เอ๊ะตำรวจจะบุกตรวจค้นบ้านหรือเปล่า ฝั่งทนายยังบอกเลยถ้าจะมาตรวจค้นจริงยินดี พร้อมจะให้ความร่วมมือ แต่กลายเป็นว่า 10โมงครึ่งค่ะ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ เดินทางไปที่บ้านแม่ตั๊ก-ป๋าเบียร์ย่านรามอินทราส่งหนังสือเรียกครั้งที่2หลังจากส่งหนังสือเรียกครั้งแรกเนี่ยคือพฤหัสที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าครั้งนั้นให้ตัวแทนโทรมาเลื่อนระบุเหตุผลคือต้องการจัดการคืนสินค้าและคืนเงินให้ผู้เสียหายเรียบร้อยก่อนส่วนการส่งหนังสือเรียกครั้งนี้ให้ไป พบในวันที่ 4 ตุลาคมถ้าเกิดว่าไม่ไปไม่มาพบตามหนังสือเรียกก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนปรับไม่เกิน 20,000 บาท เกาะติดกันต่อ 11 โมงปุ๊บคุณผู้ชมพันตำรวจโทวิสรุตบางน้ำเค็มสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีไปตรวจค้นที่บ้านแม่ตั๊ก-ป๋าเบียร์ มีการตะโกนผ่านรั้วด้วยนะคะแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ชูบัตรประจำตัวด้วยก่อนที่ทนายความส่วนตัวเนี่ยจะออกมารับหมายมีการอ่านหมายต่อหน้าทนายความแล้วก็บอกว่าวันนี้ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าตรวจค้นบ้านและเก็บเอกสารหลักฐานในทางคดีมีภาพช่วงนี้มีเสียงให้ฟังกันไปดูค่ะ
ตำรวจครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
บ้านหน่อยนะ
นายดีกว่า
ตำรวจปคบครับพี่
ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางครับ ครับ
ทนาย
มีหมายค้นมาค้นบ้านที่นี้ครับ
นี่แหละค่ะบอกเลย
บอกเลย
ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางครับขอเข้าไปหน่อยนะมีหมายนะถามว่าเข้าไปเจออะไรบ้างคุณผู้ชม
นี่ก็พอเหมือนกับแสดงตัวแบบนี้แล้วนะคะทนายก็ต้องเปิดประตูให้เข้าแล้วล่ะค่ะแต่บอกว่าให้เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ชุดทำงานประมาณ15นายนะคะเพื่อที่จะเข้าไปตรวจค้นซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปก็มีการแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อหน้าทนายความด้วยนะบอกว่าไม่มีการพกพาอาวุธปืนอะไรเข้ามาในบ้านนะครับซึ่งภายหลังการไปตรวจค้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจยึดของกลางเป็นปืนยาว4กระบอกบรรจุอยู่ในกระเป๋านะคะก็ต้องมีการนำไปตรวจสอบนะคะซึ่งก็พบว่ามีทะเบียนถูกต้องสำหรับปืนนะคะแต่ว่านอกจากปืนแล้วก็มีตู้เซฟอีก1ตู้ก็เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน
ตำรวจไปเนี่ยตำรวจบอกตำรวจไม่มีปืนตำรวีจ15นายเข้าไปตรวจไม่มี
ไม่ม
ฮะ
ปืนแต่ไปที่บ้านหลังนี้เจอปืน4กระบอก
ก็นี่ไง
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
เขา
ครอบครองปืนใช่ไหมเพราะเขาบอกเป็นปืนถูกกฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ทีนี้ก็มีการคุมตัวนะคะทั้งคู่เลยค่ะไปที่กองบังคับการปราบปรามซึ่งในระหว่างที่ควบคุมตัวไปนะคะพอไปถึงปั๊บลงจากรถมาแม่ตั๊กลงจากรถมาผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามละค่ะบอกว่าจะให้การอะไรยังไงเธอก็ปฏิเสธนะคะยืนยันว่าวันนี้ไม่เครียดไม่เครียดนะคะส่วนป๋าเบียร์สามีค่ะก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวผม ให้ปากคำเสร็จอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะลงมาชี้แจงผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะในระหว่างที่กำลังเดินไปเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยในระหว่างนี้ผู้เสียหายเนี่ยยังเอาทองไปคืนที่ร้านได้เหมือนเดิมไหมคุณเบียร์เขาก็บอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วว่าหลังจากนั้นก็ถูกคุมตัวเข้าไปที่ห้องสอบสวนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ตามที่เมื่อสักครู่นี้น้องน้อยรายงานไปยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะมาดูข้อหากันหน่อยค่ะคุณผู้ชม4ข้อหานะสำหรับเบื้องต้นตอนนี้ 1. ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน 2. ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน 3 ก็คือร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค 4. ร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อควรรู้อยู่แล้วว่ามันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้
ถูกแจ้งข้อหาแบบนี้คุณผู้ชมครับแต่แน่นอนทางด้านของผู้ต้องหา จะว่าอย่างไรทางด้านของพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพท่านเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ บอกว่าวันนี้ตำรวจได้ขอศาลอนุมัติหมายจับทั้งหมด3หมายด้วยกันคุณผู้ชมมีหมายค้นอีก2จุดจนสามารถจับกุมได้นะครับเบื้องต้นทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและไม่ขอให้การใดๆอย่างไรก็ตามคดีนี้เป็นคดีที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนแม้ว่าขณะนี้จะมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์นะฮะแต่ก็มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ยังไม่ได้มาร้องทุกข์กับตำรวจเช่นเดียวกันดังนั้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวและคาดว่าจะฝากขังต่อศาลอาญาในวันพรุ่งนี้ส่วนการประกันตัวให้เป็นดุลยพินิจของศาลนะครับคือผู้ที่มาร้องทุกข์ผู้เสียหายมาร้องทุกข์2คนนะฮะแต่เขาเชื่อว่าน่าจะมีจำนวนมากที่ยังไม่ได้มาส่วนพยานหลักฐานที่ตำรวจยึดได้จากบ้านของแม่ตั๊กก็ทั้งตู้เซฟและปืน4กระบอกตรวจสอบเบื้องต้นเป็นอาวุธปืนที่มีทะเบียน
มากกว่านี้
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถ เก็บรวบรวมหลักฐานเอกสารต่างๆได้พอสมควรละแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณผู้ชมและนี่ฮะเป็นภาพบ้านแล้วก็มีรถหรูอยู่ด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันสามารถตรวจยึดทองได้บางส่วน ส่วนทรัพย์สินอื่นๆเช่นรถหรูหลายคันที่มีกระแสข่าวว่าถูกขนย้ายไปแล้วนั้น ไปไหนล่ะ
อืม
ไปทางชายแดนหรือเปล่า ยืนยันว่าทางตำรวจได้มีการเฝ้าสังเกตการติดตามทรัพย์ตั้งแต่ก่อนที่จะมีหมายจับออกอยู่แล้วนะครับ ตลอดจนมีการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีการยักย้ายถ่ายเทรถหรูออกนอกประเทศ ทั้งนี้จะรายงานคดีไปยังปปง.เพื่อดำเนินการสืบเส้นทางการเงิน และทรัพย์สินต่อไปถ้าได้มาจากการกระทำความผิดถูกต้องไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นความผิดเป็นมูลฐานความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะฮะ หลังจากนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างขยายผลบัญชีแถวที่2และ3รวมถึงบุคคลที่มาร่วมรีวิว ร่วมรีวิวนะฮะ
ค่ะ
ความหมายคืออะไรอาจจะเป็น KOL อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อือฮึ
อาจจะเป็นดาราคนที่มีชื่อหรือเปล่าที่มาร่วมรีวิวครับเพื่อออกหมายเรียกมาสอบปากคำนะฮะว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่อย่างไรอย่างไรก็ตามครับเบื้องต้นการไลฟ์รีวิวร่วมกันนะฮะ ก็ มันเข้าข่าย ความผิดร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคแต่ยืนยันฮะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายต้องมาดูตำรวจก็ต้องมาดูหลักฐานต่างๆก่อนเพื่อที่จะ นะดำเนินคดีถ้ามีในส่วนอื่นๆกับท่านอื่นๆต่อไปครับ
ถือว่าเป็นความผิดที่ กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เบื้องต้นก็อาจจะพิจารณาเรื่องของการคัดค้านประกันนะครับก็ให้เขาไปยื่นต่อศาลให้ศาลท่านพิจารณาครับก็
คือลักษณะของกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะบางทีก็จะมีนะคะพี่ทีมคุณจอยที่แบบมีการเหมือนกับจ้างมา
อืม
ให้มาร่วมกันไลฟ์ต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ไหมดูที่เจตนาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจตนาคืออะไรคือยังไงบางคนในทาง
อืม
ตำรวจเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเก็บข้อมูลบ้างก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นการจ้างงาน เป็นการจ้างงานใช่ไหมให้มาแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าบางคนมองว่า
อืม
มันคือถ้าเกิดว่าคุณคิดโดยบริสุทธิ์ใจใช่ไหมฮะจ้างงานมาว่าเนี่ยทองที่ร้านเนี่ยเป็นทองที่ 99.99% เป็นของจริงอันนั้นนะคือเจตนาของเขาอาจจะมาทำงานโดยบริสุทธิ์ใจ
อืม ของจริงของแท้ อืม
ครับ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวตำรวจเนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียดเจตนาที่ชัดเจนต่างๆแต่แน่นอนแหละ10 กว่าคนนะ10 กว่าคนนะ
คือเท่าที่เห็นข้อมูลตอนนี้นะคะ ประมาณ20กว่าแล้วนะพี่เท่าที่นับดูตัวเลขเนี่ย
เหรอ
ที่นับดูตัวเลขเนี่ยนะคะแต่ก็ต้องดูกันละค่ะว่าเวลาที่ตำรวจเรียกไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลยังไงเหมือนที่พี่ปุ้มบอกมาแต่ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งพี่ปุ้มพี่ทินคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ยังไงฮะ
ภาพที่แม่ตั๊กเขาไปนั่งกินข้าวดื่มไวน์กับทางตำรวจอ่ะ
ไหน ไหน ไหนไหนภาพไหนภาพนี้เหรอนี่กำลังพูดถึงภาพนี้เหรอ
เนี่ย ใช่ค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนเขาไม่สบายใจโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้เสียหายว่าอุ๊ย
ยังไงครับ
มีแบ็คดีหรือเปล่า
ฮะ
รู้จักตำรวจแบบนี้เนี่ยคดีมันจะคืบหน้าไหมหรือยังไงนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้เองค่ะท่านก็มีการยืนยันเลยนะคะว่าเอาล่ะจริงๆน่ะคนที่อยู่ในภาพเนี่ยก็ยอมรับแล้วว่าเป็นตำรวจจริงนะคะแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำคดีในครั้งนี้ฟังเสียงท่านดีกว่าค่ะ
ภาพตำรวจเนี่ย ในส่วนนี้ผู้บัญชาก็สั่งให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับถ้า คนไหนมีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันครับทั้งทางวินัยและอาญาครับ
วันนี้นอกจากจะไปที่บ้านแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งค่ะของปคบนะคะเข้าไปที่ร้านทองหรือว่าห้างทอง K2N ที่ถนนหทัยราษฎร์นะคะซึ่งวันนี้จริงๆทางร้านเขาก็บอกว่ามีการเปิดให้คนเนี่ยเอาทองมาขายคืนได้แต่ว่าจะรับแค่200 คิวเท่านั้นจากปกติ300 คิวเจ้าหน้าที่ใช้เวลาไปตรวจสอบนานกว่า3ชั่วโมงค่ะมีการนำเอากล่องพัสดุขนาดใหญ่3กล่อง3ลังออกมาจากร้านนะคะแล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนเดินทางไปคืนทองกันจำนวนมากเหมือนเดิมซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเข้ามาเก็บรวบรวมหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับคดีทั้งทองคำทั้งเอกสารเอาไปตรวจสอบยืนยันว่ายังไม่มีการอายัดเงินหรือว่าทองคำภายในร้านนะคะส่วนเรื่องของการตรวจสอบทองในครั้งนี้เป็นเพียงการนำทองที่เกี่ยวข้องในคดีไปตรวจสอบเพิ่มเติมตามขั้นตอนเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเท่านั้นทางร้านยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะขายทองคืนได้เช่นเคยนะคะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวไปพูดคุยกับลูกค้าคนหนึ่งคุณผู้ชมนางวิไลวันอายุ 37 ปี พร้อมกับเพื่อนอีก 2 คนนะคะบอกว่าบินมาจากกัมพูชาเลยตั้งใจเอาทองมาขายคืนเสียค่าเดินทางขาเดียวก็ 5,000 กว่าบาทแล้วนะแล้ววันนี้ก็บอกว่า200 คิวใช่ไหมปีเสียเนี่ยเธอซื้อมา 33,000 จะเอามาขาย
ค่ะ
ตั้งแต่ซื้อไปรู้สึกว่าปีเสียเนี่ยมันเปราะบางมากเธอใช้คำนี้ตอนนั้นติดต่อทางร้านจะขายคืนแล้วแต่ว่าทางร้านตีราคารับซื้อคืนให้เพียง 10,000 บาทเธอก็รู้สึกไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จนพอเป็นข่าววันนี้เลยรีบมาแต่ก็ไม่ทันอีกคือมาถึงเนี่ยวันนี้รับ200
คิวเต็มแล้ว
คิวเต็มแล้วค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ที่จริงอ่ะขายจะขายกับเขาแล้วแต่เขาให้ราคาแค่10,000ก็เลยไม่ขายก็คิดว่ามันที่แรกอ่ะมันเป็นแค่แบบปีเสียที่เป็นแบบกิ้งกองมากแบบมันเป็นแบบ มันเป็นตลาดมากอ่ะก็คือแบบรับไม่ได้ก็คือแบบแล้วมันได้แค่10,000เดียวเองเหรออะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าแสงมันบาง
มันเบาแล้วแบบ เสียงมันแบบ
ราคาที่แบบว่า
แปลว่าเราซื้อกับเขาซื้อกับเขาไปเท่า
ไม่
ไม่รับปาก
ไม่รับปาก
ลงคิวสำหรับพรุ่งนี้
ใช่ แล้วก็ไม่รับปากด้วยว่าเวลาไหนแต่ว่าเรามาจากต่างประเทศแล้วเราไม่มีเวลาเราก็อยากได้เวลาที่ชัวร์
เพราะว่าเราก็ต้องบินกลับไปทำงาน
ใช่
เนี่ยค่ะลดคิวจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรับวันละ300คิวตอนนี้เหลือวันละ200คิวนะคะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ